มิสเตอร์เอ็นวิททัานเชื่อระบินมิสเตอร์เอ็นวิทบวกกับมิสเตอร์เอ็นวิท

ต้นกกต้นกกต้นกกทำไมบ้งต้นกกฝลังพี่น้องต้นกกฝลัง อยู่น้ำแม่น่าริมคลองลำห้วยบ้านเฮ้ากับหย่าข้าเนี่ยเองท่านหย่า,ยาข้าก็ร้า,านเป็นพี่เนาะ ีมทโทโธฮัทสุเอญญ่ปันสกา ตอฮันหัวยัดตัฟีนหวังสมมิชอบอีด่อนด่อนตอด